ทำนายหน้า TikTok แค่เดือนแรกนะครับก็จะออกจากงานประจำได้แล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องออกหน้ากล้องเลยนะครับผมใครนะครับที่ยังทำงานประจำอยู่นะครับแล้วมีความคิดอยากจะออกจากงานประจำนะครับอย่างเช่นเวลาไม่ค่อยมีงานยุ่งตลอดเวลารายได้ไม่พอใช้นะครับอยากมีอิสระเรื่องของเวลาเป็นของตัวเองนะครับอาชีพนายหน้า TikTok ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งเลยนะครับที่มันจะให้อิสระในเรื่องเวลาของคุณได้เพราะคุณไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานไม่ต้องมีหัวหน้ามาคอยสั่งคุณครับคุณสามารถกำหนดชะตาชีวิตตัวคุณเองได้ถ้าคุณขยันมากคุณก็ได้รายได้มากโค้ชบียกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างก็คือช่องของคุณหยาดนะครับคุณหยาดเป็นลูกศิษย์โค้ชบีนะครับผมที่มาเรียนกับโค้ชบีเนี่ยตั้งแต่ยังสมัคร TikTok ไม่เป็นเลยนะครับแต่คุณเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่คุณหยาดเรียนกับโค้ชบีจริงๆจังๆแล้วโฟกัสจริงๆจังๆแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับคุณหยาดเริ่มมีรายได้จากนายหน้า TikTok แล้วที่สำคัญนะครับคุณหยาดไม่ต้องออกหน้ากล้องเลยนะครับถ้าคุณอยากรู้นะครับว่าคุณหยาดทำยังไงตามเข้าไปส่องช่องของคุณหยาดได้ครับนี่นะครับก็คือช่องของคุณหยาดนะครับที่เขาขายกางเกงในชุดชั้นในนี่แหละครับประเด็นก็คือเขาไม่ต้องออกหน้ากล้องไม่ต้องแสดงตัวตนเลยนะครับเห็นเพียงแต่สินค้ากับมือแล้วก็ใช้แนวทางการพากย์เสียงเท่านั้นนะครับนอกจากนี้นะครับคุณหยาดยังไลฟ์สดด้วยนะครับแล้วแน่นอนครับการไลฟ์สดของคุณหยาดเนี่ยก็ไม่ออกหน้ากล้องเช่นกันนะครับเห็นแต่สินค้ากับมือเท่านั้นแต่คุณเชื่อไหมครับว่าคุณหยาดโฟกัสจริงจังแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับทักแชทมาบอกโค้ชบีแล้วนะครับว่าคุณหยาดได้รายได้นั้นเนี่ยเพียงพอที่จะไม่ต้องทำงานประจำได้แล้วดีใจด้วยกับคุณหยาดมากๆนะครับแต่โค้ชบีก็ยังได้บอกคุณหยาดต่ออีกนะครับว่าให้คุณหยาดเนี่ยทำอย่างเงี้ยไปอีกสัก สองถึงสาม เดือนก่อนจนคุณหยาดเข้าที่จริงๆแล้วคุณหยาดค่อยตัดสินใจลาออกจากงานประจำถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่รายได้ไม่พอใช้อยากมีรายได้เสริมนะครับโดยที่ยังไม่ต้องออกจากงานประจำการทำแบบคุณหยาดเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับงานประจำก็ไม่เสียแถมมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทางและถ้าเกิดคุณสามารถจับจุดได้จริงๆแบบคุณหยาดนะครับคุณจะลาออกตอนหลังก็ไม่สายเกินไปครับถ้าคุณสนใจนะครับอยากที่จะลืมตาอ้าปากได้แบบคุณหยาดอยากที่จะมีอิสรภาพในเรื่องของเวลาที่ไม่ต้องเข้างานแปดโมงเช้าเลิกงานหกโมงเย็นนะครับลองทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดคอร์สเรียน TikTok กับแอดมินโค้ชบีได้นะครับคอร์สเรียน TikTok ของโค้ชบีมีสองแบบครับคือแบบออนไลน์และแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำถ้าแบบออนไลน์นะเนี่ยพร้อมเรียนทันทีแล้วนะครับสมัครปุ๊บได้เรียนทันทีเลยนะครับผมไม่ต้องรอวันเวลาอะไรทั้งสิ้นความยาวคอร์สเนี่ยยาวถึงยี่สิบชั่วโมงแล้วที่สำคัญนะครับอัปเดตเทรนด์ TikTok ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับและในส่วนของคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านนั้นเนี่ยรอบที่เร็วที่สุดจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับและอีกรอบหนึ่งรอบถัดไปนะครับจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับไม่ว่าคุณจะสนใจแบบออนไลน์หรือแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านเนี่ยก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม สองห แสนเก้าหมื่น คน แล้วก็กดส่งข้อความทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผม โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์